ครับก็มวยคู่นี้เป็นคู่มวยคู่ชิงแชมเปี้ยนครับคู่ที่6ของรายการ และสำหรับมวยคู่นี้ครับเพื่อเป็นเกียรติและ เป็นกำลังใจให้กับนักมวยทั้งคู่ครับขอเรียนเชิญท่านกำนันเจเลพวงนุ่นให้เกียรติขึ้นมอบพวงมาลัยครับพร้อมด้วย ท่านประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันกะหลิมแหล่งครับให้เกียรติขึ้นมอบพวงมาลัยครับ ขอกราบเรียนเชิญทั้งสองท่านด้วยความเคารพครับให้เกียรติขึ้นมอบพวงมาลัยครับเชิญครับ ขอเรียนเชิญครับมาเดินหน้ามานี่คือกำนันเจเลพงษ์นุ่นนะครับ และเรียนเชิญครับท่าน กำนันกะหลิมรักแหล่งครับขอเสียงตบมือดังๆต้อนรับครับนี่คือท่านกำนันเจเลพงษ์นุ่นครับอยู่ที่ตำบลเขาทองครับอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ให้เกียรติขึ้นมอบพวงมาลัยครับ และเรียนเชิญครับท่านกำนันกะหลิมรักแหล่งครับเชิญครับ ท่านประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน จากตำบลเขาคามอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ครับขอเสียงตบมือดังๆต้อนรับท่านสักครั้งครับ ขอบคุณทุกเสียงตบมือครับ
มีทิปให้ด้วยนะคะจากท่าน กำนันจรีพวงนุ่นนะคะ
ครับเลยครับสองกำนันครับ ให้เกียรติขึ้นมอบพวงมาลัย เมื่อคู่เปิดหัวไปแล้วครับ บ้า นี่แหละครับขึ้นมาแล้วไม่ชักได้ไงครับเป็นกำนัน <laughs> นี่มีแน่นอนครับท่านกำนันมีแน่นอนเอาละครับ เดี๋ยวดูครับกำนันเจเล <laughs> กำนันกะหลิมนี่คนละ500นะครับเห็นแล้วครับคนละ500 บาทขอบคุณครับ <laughs> ครับก็ขอบคุณครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ แล้วก็บันทึกภาพเป็นเกียรติประวัติครับเชิญครับ เดี๋ยวกำนันทั้งสองท่านหันหลังมาด้วยครับ